โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม พวก ในคอมนะฮะ แบบไม่ต้องเสียเงินเลย ขั้นแรกให้เราพิมพ์ไปว่า netboom นะ ใช่ และให้คุณโหลด ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะโหลดอยู่ ใช่ รอเลยรอเลย ตัดไปก่อน เกมนี้สามารถโหลดใน PC ได้นะฮะ อยู่คะแนน 4.7 โคตรเยอะ ใช่ วันนี้จะมาแค่รีวิวเกม เอ้ย ไม่ใช่เกม แอปนะ netboom ผมก็แนะนำนะ ใช่ มันเป็นการโต้ตอบ ใช่ เขาบอกว่าทุกอย่างสมบูรณ์เหมือน PC ไม่รู้ว่ามันจะได้ซื้อเหมือนกันไหม ตัดไปก่อนแล้วกัน โอ้และอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกว่ามันมีเกมอันนึงที่โคตรสนุกเลย เป็นเกม War After นะฮะ นี่แหละ ใช่ครับกูกำลังโหลดอยู่ นักกีฬาวีอะไรนี่เนี่ย ใช้พื้นที่แค่ 151 MB นะ โคตรดี คุณภาพอย่างดี มันเหมือน Call of Duty ใช่ เหมือนมันจะดีกว่าด้วย ถ้าโทรศัพท์ใครสเปคไม่แรงนะ แหลก ไปกำลังติดตั้ง ก็ไปโหลดด้วยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้จะมาสอนการโหลดก่อน ตัดไปตอนเข้าแอปเลย นี่นะ มันก็จะให้เราดำเนินการต่อด้วย Google แล้วก็กดเข้าไป มันครั้ง มึงหมุนอยู่เนี่ย โอเคมัน โอเค ที่คุณภาพมึงอยากเท่ ดิ รู้แหละ เกม GTA ได้ กูรู้ GTA กูว่าโหลดได้ โอเคตัดไปก่อนฮะ อันนี้อะไรวะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะฮะ กด ข้าม ก็กดข้ามไปเลยนะ โอ้ กูอยู่ไหน ตัดไปก่อน ได้ได้ได้อย่าเพิ่ง ค้นหาเกมเลย GTA กูจะเล่น GTA เสิร์ช อันนี้ มาทดลองก่อนนะ ถ้ามันพิมพ์ไปว่ากำลังติด โอ้ อันนี้ G A V เอา G แล้วไงต่อ กดตรงเกมเลยนะฮะ เรียบร้อยเพลงกูหาย แล้วก็กด ตอนนี้เลยใช่ป่าวะ ตอนนี้เล่น พูดเลย นี่ไง เพื่อให้ผู้เกมจะต้องเข้าถึง อ่านสถานะโทรศัพท์ แล้วก็กดรับทราบไปนะ ก็อนุญาตให้มัน มึงมียันการพนัน ก็กดตอนนี้ไปอีกครั้งนึง เกมมึงน่าสนุกมาก แต่ทำไมมันนานจังวะ อะไรเนี่ย คุณเชื่อมต่อเกมแพดหรือเมาส์คีย์บอร์ดแล้วหรือยัง ยังอะไรเนี่ยไม่ต้องการแป้นพิมพ์ เสมือนจริง เพราะว่าถ้าเราเชื่อมต่อเมาส์หรือคีย์บอร์ดเราก็ต้องเชื่อมนะฮะ ใครไม่เชื่อมก็กดอันแรก ใครเชื่อมก็กดอันที่สอง เลือกบัญชีเกม ยืมบัญชีฟรี ก็กดกันนะคะไป มันโหลดยากจังวะ ตอนนี้เล่น คืออะไร ก็บอกแค่แอปก็พอแล้วเผื่อใครทำเป็น สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน